อ่ะสวัสดีนะคะ เด็กๆม ห้า ที่น่ารักทุกคนเนาะ ในวันนี้นะคะเราเข้าสู่การเรียนออนไลน์กันใน อี พี ที่สองนะคะ ซึ่งใน อี พี แรกนะคะเราได้เฉลยแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยไปแล้วนะคะ ในวันนี้จะเป็นหัวข้อใหม่นะคะ ตามหน้าจอที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่เลยนะคะ อ่ะนั้นครูขอไม่เสียเวลาเนาะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าโคไซน์แสดงทิศทาง หรือตำราบางเล่มใช้คำว่าโคไซน์ระบุทิศทางก็ได้นะคะ โคไซน์แสดงทิศทางภาษาอังกฤษเรียกว่า direction cosine นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เรากำลังจะพิจารณาเวกเตอร์ในสามมิติเวกเตอร์หนึ่งนะคะ โดยครูบอกว่าจุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ เรามองไปเป็นสามมิติก่อนนะคะ เรามองไปเป็นสามมิติก่อนนะคะ และเวกเตอร์นี้มีจุดปลายอยู่ที่ P พิกัด A B C A เป็นระยะบนแกน x B เป็นระยะบนแกน y และ C เป็นระยะบนแกน z นะคะ เราก็จะสามารถเขียนเวกเตอร์ โอ พี ให้อยู่ในรูปจำนวนระบุทิศทางโดยการนำพิกัดของจุดสิ้นสุดลบพิกัดของจุดเริ่มต้น แสดงว่าเวกเตอร์ของครูจุดสิ้นสุดคือ P เนาะ P เนาะ แสดงว่า A ของครูต้องลบจุดเริ่มต้น จุด O ของเรามีพิกัดเป็น ศูนย์ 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 นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่า x นะคะจำนวนระบุทิศทางคือ a ลบด้วย ศูนย์ ระยะบนแกน y นะคะจำนวนระบุทิศทาง b ลบ ศูนย์ และแกน z c ลบ ศูนย์ ตามลำดับ a ลบ ศูนย์ ได้ a นะคะ ในทางเดียวกัน b ลบ ศูนย์ และ c ลบ ศูนย์ ก็ได้ b กับ c ตามลำดับ เราจะสามารถเขียนเวกเตอร์นี้ในรูปนี้ได้ หรือถ้าเราเขียนในรูปของเวกเตอร์หน่วยนะคะ เราก็จะได้เป็น a เวกเตอร์ i บวก b เวกเตอร์ j บวก c เวกเตอร์ k นะคะ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงค่าของโคไซน์ที่เวกเตอร์นี้ทำกับมุมบนแกนนั้นๆนะคะ โดยที่ โดยที่ตัวแรกนะคะ คือโคไซน์ที่ทำกับแกน x นะคะ เราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมแอลฟา อันเนี้ยนะคะ ทำกับ แกน x นะคะ หาจาก A หารด้วยขนาดของ โอ พี ครูทบทวนนิดนึงนะคะ ขนาดของ โอ พี ก็คืออะไรนั่นเอง ขนาดของ โอ พี นะคะ มันก็คือ square root เราก็ใช้จำนวนระบุทิศทางไปหาขนาดนะคะ A กำลังสองบวก B กำลังสองบวกด้วย C ยกกำลังสองนะคะ มุมต่อไปคือมุมเบต้านะคะ มุมเบต้าคือมุมที่ทำกับทำกับแกน y นะคะ หาจาก b b ก็คือ direction cosine บนแกน y นะคะ หารด้วยขนาด โอ พี เหมือนเดิม อันสุดท้ายนะคะ cos แกมมา cos แกมมาเป็นแกมมาเป็นมุมที่เวกเตอร์ โอ พี ทำกับแกน z นะคะ ค่าตัวนี้นะคะ มุมนี้ทำกับแกน z นะคะ หาจาก direction ของแกน z ก็คือ c หารด้วยขนาด โอ พี นะคะ คราวนี้นะคะ โคไซน์ระบุทิศทางจะสามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะเรามาดูกันนะคะ เลื่อนตามครูลงมาด้านล่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งครูแอบให้คำตอบไว้แล้วเนาะ ครูบอกว่าให้นักเรียนหาโคไซน์ระบุทิศทางของเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ P ศูนย์ สาม ห้า และจุดสิ้นสุดอยู่ที่ Q หนึ่ง ห้า สอง นะคะ แสดงว่าถ้าครูจะเขียนเวกเตอร์ พี คิว อ่า เวกเตอร์ พี คิว ครูต้องเอาจุดไหนลบจุดไหนคะ จุดสิ้นสุดของครูคือจุด Q ลบด้วยจุดเริ่มต้นคือจุด P ลบไปทีละแกนนะคะ แกน x หนึ่งลบศูนย์ค่ะ แกน y ห้าลบสามค่ะ แกน z นะคะสองลบห้าค่ะ แสดงว่า อ่ะ เราก็คิดเลขออกมา เวกเตอร์ของครูคืออะไร เวกเตอร์ของครูคือ หนึ่งลบสองลบสามค่ะ เพราะฉะนั้นครูต้องเขียน direction cosine การหา direction cosine อีกหนึ่งขั้นตอนที่นักเรียนต้องหาคือ นักเรียนต้องหาขนาดของเวกเตอร์ พี คิว ค่ะ อ่ะ เรามาหากันนะคะ ขนาดของเวกเตอร์ พี คิว มันคืออะไร มันคือ square root เอาจำนวนระบุทิศทางไปยกกำลังสองนะคะ แล้วจับบวกกัน หนึ่งกำลังสองบวกลบสองกำลังสองบวกด้วยลบสามกำลังสองนะคะ คิดเลขค่ะ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ ลบสามกำลังสองได้เก้านะคะ แสดงว่าเบ็ดเสร็จแล้วขนาดเป็น root สิบสี่ Direction cosine นักเรียนจะต้องได้คำตอบมาทั้งหมด สามคำตอบนะคะ อันแรกคือ ค่า cos แอลฟา นะคะ ค่า cos แอลฟา cos แอลฟาเกิดจาก A หารด้วยขนาดของ พี คิว A ก็คือ direction ตัวแรกหารด้วยขนาดก็คือหนึ่งส่วน root สิบสี่ ถ้าครูอยากรู้สมมุติว่าครูอยากรู้ขึ้นมาว่าแอลฟามีค่าเป็นเท่าไหร่อยากรู้มุมแอลฟา ครูสามารถโยก cos ข้ามไปเป็น arc cos ของหนึ่งส่วน root สิบสี่ ซึ่งนักเรียนสามารถกดเครื่องคิดเลขคำนวณมุมต่อได้นะคะแต่ในที่นี้เราคงไม่ได้เอาถึงขนาดนั้นนะคะ อ่ะตัวต่อไป cos เบต้า cos เบต้าเกิดจาก b หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ พี คิว b ก็คือ direction ตัวที่สองเนี่ยตัวที่สองนะคะ ตัวที่ครูชี้อยู่นะคะลบสองหารด้วย root สิบสี่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย โอ้ยเขาขอโทษนิดนึง นะคะเห็นไหมครูยังผิดได้เลยห้าลบสามได้บวกสองนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็เป็นบวกนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ cos แกมมา cos แกมมาเกิดจาก c หารด้วย ขนาดของ พี คิว เวกเตอร์ พี คิว นะคะ c ก็คือลบสาม ส่วนด้วย root สิบสี่ นะคะ เน้นอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จดไว้เป็นแนวคิดนิดนึงนะคะ ไอ้มุมแอลฟาเบต้าแกมมาจะอยู่แค่ในช่วงของ quadrant หนึ่งกับ quadrant สองนะคะ แสดงว่าครูเดาได้เลยเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย cos เป็นบวก cos เป็นบวกแสดงว่า แอลฟา อยู่ใน คิว หนึ่ง อันนี้ก็เป็นบวกเบต้าอยู่ใน คิว หนึ่ง แต่อันนี้เป็นลบนะคะ แสดงว่าแกมมาของครูอยู่ใน คิว สอง ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ นักเรียนดูในหน้า ยี่สิบหก นะคะ ในกรอบด้านบน เขาบอกนักเรียนว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์จะมีทิศทางเดียวกันก็ต่อเมื่อมีโคไซน์แสดงทิศทางชุดเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง ถ้ามันมีทิศเดียวกัน ทิศเดียวกัน อ่ะ ครูช่วยไฮไลท์นะคะ ถ้ามันมีทิศทางเดียวกัน แสดงว่า แสดงว่า direction cosine ต้องเหมือนกันทุกตัวนะคะ ทั้งแกน alpha beta gamma ทั้งแกน x แกน y แกน z นะคะ ต้องออกมาเป็นชุดเดียวกัน แต่ถ้าทิศตรงข้ามก็จะมีเครื่องหมายเป็นจำนวนตรงข้าม เนาะ ชุดหนึ่งเป็นบวก ชุดหนึ่งเป็นลบเป็นต้นนะคะ ทดสอบความเข้าใจนะคะ เป็นภาระงานท้ายยูนิตของนักเรียนใน อี พี นี้นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาให้นักเรียนตรวจสอบว่าเวกเตอร์สามชุดที่ให้มา มีเวกเตอร์ใดบ้างขนานกัน ครูก็กลับไปนิยามคำว่าขนาน อ่ะเด็กๆทบทวนนะคะ คำว่าขนานของเวกเตอร์หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีทิศเดียวกันก็ได้ มีทิศเดียวกันก็ได้ หรือจะมีทิศตรงข้ามก็ได้นะคะ ซึ่งทิศเดียวกันกับทิศตรงข้ามนักเรียนก็เรียนวิธีเช็คมาเยอะแล้ว แต่อันนี้ครูขอให้นักเรียนใช้ direction cosine ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ การบ้านจะมีตัวอย่างที่สองกับตัวอย่างที่สามในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งไปใน Google Classroom นะคะ ก่อนที่ครูจะปิดคลิปนี้อย่างเป็นทางการนะคะ นัดหมายในวันอังคารนี้นะคะ อังคารที่ ยี่สิบเก้า ครูมีนัดไลฟ์สดพูดคุยกับนักเรียนนะคะ โดยวิชาของเราจะเริ่มไลฟ์สดกันตอนสี่บ่าย สิบสี่นาฬิกาสิบนาที บ่ายสองสิบนาทีนะคะ ใน Facebook Live ของกลุ่มห้องม ห้าทับสอง นะคะ ในวันนี้ขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่เสียสละเวลามาเรียนกับครูในวันนี้และตั้งใจเรียนด้วยดีมาตลอดนะคะ